ฝากด้วยนะครับเพลงของผมเองครับผม อ้าวเงียบเลย คืออะไร คือผมจะฝากผลงานบ้างไม่ได้พอฝากปุ๊บทุกคนจะหันหน้าหนีนะฮะแม่น้อยใจนะไม่เอานะจ๊ะ อ่าเมื่อกี้ภาวะว่างเปล่าครับฝากด้วยนะก็เป็นว่าหวังว่าผมคงจะมี โอกาสได้มีเพลงใหม่บ้างแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะได้มาฝากต่อทุกคนคงจะถ้ามีจริงๆเนี่ยทุกคนคงจะกรี๊ดนะถ้าคราวหน้ามาบอกว่าผมมีผลงานเพลงใหม่แล้ว คุณและคุณเท่านั้น อ่าใช่ไหมตอนนี้เขามีของน้องก็ช่วยโปรโมทกันไปนะฮะของแกงส้มนะฮะก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันเอาเป็นว่า วันนี้ เวลาของผมกับพวกคุณเนี่ยมันสร้างมาให้ไม่เยอะมากแต่อยากให้เก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้กับคืนนี้คืนที่หนึ่งครับผม สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร แม้เธอคือความงดงามอย่างที่ฉันเคยตามหาเพียงใด มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแทน ฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยนั้นฉันคุ้นเพียงใด จะร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารัก
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร อยากให้
คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกแต่เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเป็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกแต่เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหนแสน Yeah, yeah, yeah.